ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการแลกเงินรางวัล TrueMoney Wallet นะครับยอดรวมทั้งหมดเนี่ยแลกอยู่ที่ 550 บาทรายการขั้นต่ำในการแลกนะครับจะอยู่ที่ 50 TrueMoney Wallet นะครับการทำเงินนะครับผมทำได้ทั้ง Android และก็ iOS ใครสนใจในการทำเงิน TrueMoney Wallet ดูได้ในคลิปนี้เลยนะก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และก็ iOS นะดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือเลยนะครับสามารถดูในคลิปได้นะครับจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อขึ้นไว้ให้สามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดตามชื่อได้เลยหรือว่าเราจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีขั้นตอนวิธีการสมัครก็จะมีแนบไปให้ด้านล่างคลิปเลยนะครับพอเราดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับทำการสมัครให้เสร็จสิ้นนะครับแล้วเราก็เข้าสู่ระบบในการใช้งานได้เลยนะครับหน้าแอปเนี่ยก็จะขึ้นแบบนี้เลยเป็นเมนูด้านบนขวามือเพียงแค่2เมนูเท่านั้นนะครับในการใช้งานเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายแต่ละเมนูให้เข้าใจก่อนเนาะว่ามันคืออะไรทำยังไงแลกเงินแบบไหนนะครับด้านบนตรงนี้นะครับจะมีแท็บนะครับด้านบนเลยนะครับเป็นคะแนนของเราเนาะอันนี้คือคะแนนนะครับ488 543อันนี้คือคะแนนส่วนเลข5ที่เป็นนี้นะครับอันนี้คือตั๋วที่เราจะใช้ในการเล่นเกมนั่นเองนะครับและก็ตรงรูปกระเป๋าจะเป็นในส่วนของการแลกเงินรางวัล TrueMoney Wallet เป็นบัตรกำนัลนั่นเองตอนนี้เนี่ยมีเพียง2รายการให้เราเลือกแลกนะครับก็จะมี AIS One to Call 40 บาทและก็จะเป็น TrueMoney Wallet 50 บาทนะครับเดี๋ยวจะสอนวิธีการแลกนะการแลกเงินเนี่ยก็ให้เรากดไปตรงลูกศรได้เลยจากนั้นนะครับตรงช่องผู้รับนะครับมันบอกว่ากรุณาใส่ที่อยู่อีเมลนะครับก็ให้เราใส่อีเมลที่เราสามารถเข้าตรวจเช็คในส่วนของรางวัลได้นะเพราะว่าเขาจะส่งเงินรางวัลเนี่ยผ่านทางอีเมลให้เราแล้วเราก็ไปกดเติมเงินเข้า TrueMoney Wallet เนาะให้เราพิมพ์อีเมลแล้วก็กดซื้อได้เลยก่อนที่เราจะทำการกดซื้อหรือว่ากดแลกเนี่ยให้เราตรวจสอบอีเมลของเราให้ถูกต้องด้วยนะครับกดซื้อแล้วก็กดบันทึกแล้วก็กดซื้ออีกรอบหนึ่งนะครับการซื้อเสร็จสิ้นนะครับกดโอเคได้เลยคะแนนเนี่ยถูกตัดแล้วนะครับเราก็ทำการซื้ออีกรอบได้นะก็คือในการแลก1วันเนี่ยมันแลกได้ไม่จำกัดเนาะในส่วนของอีเมลเนี่ยก็คัดลอกมาวางได้เลยนะครับหลังจากที่เรากรอกครั้งแรกไปแล้วเนี่ยเราไม่ต้องมาพิมพ์ซ้ำก็ได้นะโดยการคัดลอกวางก็ได้นะครับนี่ครับแล้วก็คัดลอกวางไปเลยแบบนี้นะครับผมกดซื้อให้หมดนะครับตามยอดคะแนนที่เรามีนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้จำกัดในการซื้อต่อวันเนาะแล้วก็กดซื้อไปเลยนะครับผมมีคะแนนประมาณ 500,000 นะครับประมาณ 400,000 กว่าเนาะก็กดซื้อไปให้หมดนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้ก็ได้ทำการแลกเงินเรียบร้อยแล้วทั้งหมดนะครับคะแนนเนี่ยเหลืออยู่ที่ 35,519 คะแนนนะครับเราไม่สามารถทำการแลกได้แล้วเนาะเพราะว่าในการแลกเนี่ยมันใช้อยู่ที่ 41184 คะแนนนะครับอันนี้ก็ข้ามไปก่อนนะครับต่อไปนะครับมาดูที่การตั้งค่านะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีบัญชีกระดานผู้นำประวัติการซื้อสอบถามเงื่อนไขการใช้งานนโยบายนะครับเรามาดูที่ประวัติการซื้อที่เราได้ทำการซื้อไปเนาะอันนี้คือรายการ50 บาทที่ผมทำการซื้อไปนะครับผมซื้อไปทั้งหมดนะครับอยู่ที่11รายการนะก็คือ 550 บาทนะครับ2 4 6 8 10นะครับแล้วก็ 11 รายการสุดท้ายนะครับอันนี้เนี่ยแลกในวันที่ 5 เดือน 8 ทั้งหมดเลยนะครับเวลาก็ 4 ทุ่ม 25 นาทีนะครับอันนี้คือเวลาที่ทำการแลกนะตรงนี้เนี่ยก็อยู่ระหว่างทำการตรวจสอบนะครับอันนี้ก็ข้ามไปก่อนเลยต่อไปนะครับวิธีการเล่นในการใช้งานในส่วนของตัวแอปเนาะอันนี้ก็จะมีในส่วนของเมนูนะครับที่ได้รับเหรียญเพิ่มเติมเหรียญเพิ่มเติมอันที่1นะครับเป็นการเติมเงินการเติมเงินเนี่ยจะเป็นในส่วนของการดู ad วิดีโอโฆษณานะครับอันนี้จะเป็นการดูวิดีโอโฆษณาเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนน100คะแนนนะครับเราสามารถกดเติมเงินในการรับคะแนนเพิ่มได้เลยนะครับไม่ใช่ว่าเติมเงินจริงๆเข้ามาในแอปเนาะอันนี้ไม่ใช่นะครับต่อไปเมนูที่2ตรงนี้นะครับเขียนคำว่ากระดานผู้นำกระดานผู้นำเนี่ยก็จะเป็นการจัดอันดับ leaderboard นะครับในการแข่งขันเนาะใครที่ติดอันดับนะครับเขาก็จะมีคะแนนให้เราด้วยนะครับตั้งแต่อันดับ1ลงไปจนถึงอันดับที่100นะครับผมก็ได้รับมาเรื่อยๆนะทีละ100คะแนนนะครับต่อไปนะครับตรงนี้จะเขียนคำว่าเชิญเพื่อนนะครับการเชิญเพื่อนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทุกคนสามารถทำได้ทุกคนมีสิทธิ์เท่ากันหมดนะครับในการเชิญเนี่ยก็กดตรงนี้เลยนะครับคำว่ารหัสเชิญที่มีลูกจรวดตรงนี้เนาะกดแชร์ออกไปนะครับการแชร์นะครับเราสามารถแชร์ได้ทุกช่องทางที่อยู่ในมือถือของเราเลยไม่ว่าจะเป็น Messenger Facebook X Instagram Line YouTube TikTok สามารถทำการโปรโมทแนะนำต่อได้เลยนะครับขึ้นอยู่กับความสามารถของเพื่อนๆเองว่าจะทำหรือว่าไม่ทำแค่นั้นเลยอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรหัสเชิญของเราสามารถแชร์ได้การแนะนำเพื่อนจะได้รับคะแนนอย่างไรเขามีรายละเอียดข้อมูลในการแนะนำตรงนี้นะครับสำหรับรายละเอียดเนาะว่าแนะนำเพื่อนแล้วเนี่ยจะได้รับคะแนนเท่าไหร่นะครับทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนได้เลยต่อไปเป็นวิธีการเล่นนะครับในส่วนของภายในแอปเนาะสำหรับวิธีการเล่นของแอปนี้นะครับ1เลยคือการทำแบบสำรวจนะครับตรงหัวข้อตรงนี้4เมนูตรงนี้เลยนะครับการทำแบบสำรวจนะครับจะได้รับคะแนน 1,000 คะแนนขึ้นไปนะครับตามแต่ละเว็บไซต์นะครับที่เป็นในส่วนของพันธมิตรภายในแอปเนาะอันนี้เราก็สามารถเข้าไปทำได้เลยและก็วิธีที่2ในการเล่นเกมนะครับการเล่นเกมตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการใช้คะแนนของเราด้านบนตรงนี้และก็ตั๋วในการเข้าเล่นเดิมพันนะครับในการเล่นตรงนี้ควรที่จะทำความเข้าใจก่อนการเล่นด้วยนะครับบางคนเนี่ยมีคะแนนเยอะแต่ว่าไม่ได้เข้าใจในส่วนของวิธีการเล่นแล้วก็นำมาเล่นจนหมดนะครับการเล่นตรงนี้เนี่ยจะเป็นการทายผลนะครับในส่วนของตลาดคริปโตหรือว่าเหรียญคริปโตต่างๆนะครับที่เราสามารถเข้าไปทายผลได้วิธีการเล่นเนี่ยก็กดเข้าไปที่เหรียญนะครับกดเข้าไปเลยในการเล่นเนี่ยมันจะมีให้เราทายว่าสูงหรือว่าต่ำนะครับการเล่นก็คือให้เรากดตรงคำว่าเดิมพันนะครับวางเดิมพันตรงนี้แล้วเราก็ใช้คะแนนที่เรามีอยู่เนี่ยเราจะใช้กี่คะแนนในการเล่นเนี่ยก็คือเราจะต้องใช้ตั๋ว1ตั๋วในการทายผลนะครับสมมุติว่าเราจะทายแค่ 100 เหรียญนะครับหรือว่า 100 คะแนนนะครับมันก็จะให้เราใช้ 1 ตั๋วนะแต่ถ้าเราจะทาย 10,000 20,000 30,000 100,000 1 ล้านเนี่ยมันก็จะยังจะใช้แค่ 1 ตั๋วนะครับก็ให้เราดูตรงนี้ให้ดีนะครับว่าการเล่นตรงนี้เนี่ยมันมีความเสี่ยงเนาะในการที่เราจะต้องเสียคะแนนฟรีๆนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ความถนัดความชอบแต่ละบุคคลในการเล่นเนาะใครชอบเสี่ยงดวงก็กดตรงนี้ได้เลยสูงต่ำนะครับแล้วก็มาดูที่กราฟนะว่ามันจะขึ้นหรือว่ามันจะลงในช่วงระยะเวลาที่เขากำหนดตรงนี้นะครับเหลือเวลาอีก 22 ชั่วโมง 31 นาทีนะครับอันนี้ก็ให้เราทายผลได้เลยตอนนี้เนี่ยในการคูณนะครับมันอยู่ที่คูณ 1 อยู่เพราะว่าในส่วนของเวลาเนี่ยมันค่อนข้างนานอยู่นะครับแล้วก็กดวางเดิมพันได้สัก 100 คะแนนก็ได้นะผมทายว่ามันจะลงนะครับนี่เลยกดไปเลย 100 นะครับเพราะว่าผมก็เล่นไปแล้วนะแต่ว่ามันก็ไม่เคยชนะเลยนะครับแพ้ทั้งหมดนะครับเพราะว่ามันมีความเสี่ยงนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับในการเล่นทั้งหมดนะครับสังเกตเมื่อกี้นะครับจะมีการแจ้งเตือนในส่วนของยอดเงินที่เราทำการซื้อไปเนี่ยแจ้งเตือนเข้ามาว่าได้อนุมัติสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมดนะครับที่แลกไป 550 บาทได้อนุมัติอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวจะเติมให้ดูในคลิปถัดไปนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ